สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบซีรีส์จีนแล้วก็ดูอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะทุกวันทุกวันเลยค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานก็จะขอพูดถึงเรื่องบุปผาเหนือลิขิตอยู่แต่ว่าก็จะมีเรื่องอื่นๆมาด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นละครในแนวที่มีนวนิยายต้นฉบับที่มีการฟื้นคืนชีพหรือว่าแบบการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะก็เพราะว่ามีต้นฉบับแบบนี้เยอะก็เลยทำให้มีละครเนี่ยที่เอาต้นฉบับที่เป็นนิยายมานะคะแล้วก็มาดัดแปลงเป็นบทละครนั้นมีแนวนี้ให้พวกเราได้ดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็แนวนี้นะคะแบบจีนคอสตูมโบราณแล้วมันก็มีธีมของการเดินทางข้ามเวลาอะไรแบบนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเหมือนกับเราได้ดูถึงแม้ว่าพล็อตมันจะเหมือนเดิมมีความแบบแก้แค้นนะคะแล้วก็กลับมาแก้ไขโชคชะตาอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่เปลี่ยนตัวของดารานักแสดงมีพระเอกนางเอกแล้วก็มีเรื่องราวใหม่ๆนะคะให้พวกเราได้แบบดูคือมีตัวละครหน้าตาใหม่ๆก็ทำให้เรารู้สึกว่าละครมันเป็นละครใหม่แล้วล่ะค่ะ <laughs> สำหรับในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีเรื่องราวของการแข่งแย่งอำนาจในราชวงศ์แล้วก็มีเรื่องราวของการแก้แค้นนะคะตัวละครซึ่งนางเอกของพวกเราเกิดในครอบครัวขุนนางด้วยแต่ก็ดูแล้วไม่ค่อยเป็นที่โปรดปรานของคนในตระกูลฝ่ายพ่อเท่าไหร่นะคะแต่ว่าณเรื่องราวต่างๆมันก็มีแบบที่มาที่ไปมีเหตุมีผลของการกระทำของนางเอกนางเอกนั้นต้องการจะเปลี่ยนโชคชะตานะคะแล้วก็ในละครก็จะเน้นว่านางเอกนั้นเนี่ยต้องการจะช่วยพระเอกซ่งโม่ให้มีการเปลี่ยนโชคชะตาไม่ให้กลับไปมีชีวิตอเนจอนาถแล้วก็จุดจบที่น่าเศร้าเหมือนกับในชีวิตที่แล้วของพระเอกนั่นเองนะคะซึ่งในจุดนี้นะคะก็บอกได้เลยว่ามรสุมชีวิตเองนะคะก็ได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกันซึ่งพวกเราได้ดูไปแล้วในช่วงต้นปีนะคะเป็นผลงานที่มีการพูดคุยกันอย่างแพร่หลายเลยค่ะที่คุณอูจินเยียนแสดงคู่กับคุณหวังชิงเย่นะคะก็ถือได้ว่ามีการดัดแปลงนวนิยายต้นฉบับไปมาทำเป็นบทละครโดยคุณอี้เจิ้งนะคะก็มีความสนุกสนานแล้วก็เป็นไวรัลเป็นอย่างมากเลยนะคะเรื่องนั้นได้เรตติ้ง International ไป 8.9 ค่ะสูงมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องบุปผาเหนือลิขิตตอนนี้นะคะขึ้นมาเป็น 8.7 แล้วละค่ะถ้าเกิดว่ายังฮอตยังฮิตอยู่อย่างนี้นะคะแล้วแถมจบดี happy มากหวานว่ามีสิทธิ์มากๆเลยที่เรื่องนี้นะคะเรื่องไอ้บุปผาเหนือลิขิตนี้จะขึ้นไปถึง 8.9 เช่นเดียวกับเรื่องของมรสุมชีวิตนะคะเดี๋ยวพวกเรารอดูกันแล้วกันว่าจะเกิดปรากฏการณ์นี้ไหม เพราะว่าอย่างที่หวานบอกไปนะคะ นิยายต้นฉบับของเรื่องบุปผาเหนือลิขิตมันยาวมากๆค่ะ เราอ่ะไม่รู้อ่ะเดาใจไม่ถูกเลยนะคะ ว่าท่านผู้กำกับนั้นจะทำจนแบบเอาจบแบบ happy ending แบบนวนิยายต้นฉบับ หรือว่าจะตัดเอาส่วนที่มันทำให้หัวใจพวกเราแบบจมดิ่งอะไรแบบนี้มันมีหลายช่วงหลายตอนในนิยายที่พระเอกของพวกเรานั้นก็คลุมเครือว่าจะไม่รอดอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วจบดี happy มากเลยค่ะในนวนิยายต้นฉบับ ในสุดท้ายเลยนะคะ บทสุดท้ายของตัวนวนิยายต้นฉบับก็จบดี happy มากๆเลยค่ะ ก็ขอให้นะคะ พวกเราจะไม่ผิดโผแล้วก็ไม่แหกปิดแบบผิดแปลกไปจากในนวนิยายต้นฉบับมากนักในช่วงของ happy ending อะไรแบบนี้ เพราะว่าปีนี้บอกเลยว่าผิดหวังมากับหลายๆเรื่องมากเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นดีมีความแรง เราก็แบบดูติดๆมันๆมา แต่พอช่วงปลายๆเราก็ดูทรงแล้วมาแน่ๆเลยนะคะ พวกเราตับไตไส้สะเทือนหมดเลยค่ะ ก็เราก็มารอดูนะคะ ให้กำลังใจเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังคงรอนะคะ เรื่องราวอื่นๆอีกหลายเรื่องเลยนะคะที่ได้ดูไปแล้วเนี่ยที่มีการฟื้นคืนชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณไปลู่แล้วก็คุณจางหลิงเหอเนาะเรื่องนี้ก็ประทับใจนะคะเล่รักวังคุณหนิงค่ะก็แสดงดีทั้งคู่เลยนะคะคุณจางหลิงเหอเป็นท่านเว่ย <laughs> ที่บอกได้เลยว่าโรคจิตมากๆเลยนะคะน่ากลัวน่ากลัวค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี เรื่องอะไรอีกนะเรื่องที่เรื่ององค์หญิงใหญ่นะคะน้องเจ้าจินไม้กับจางหลิงเหออีกแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พระเอกนางเอกได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มาปิดท้ายใกล้ๆใกล้ๆกับเรื่องนี้ใกล้ๆปลายปีก็คือเรื่อง The Rise of Ning นะคะที่คุณจางว่านวี่กับน้องรนหมิ่นแสดงนั่นเองแต่ว่าในส่วนของละครนั้นไม่ได้พูดถึงการแบบมีโอกาสกับชาติกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ของตัวละครหรนหมิ่นหรือว่าอีหนิงนะคะซึ่งตามปกติแล้วนวนิยายต้นฉบับนั้นก็คือฟื้นขึ้นมาใหม่นั่นเองในร่างของเด็กอายุประมาณ 7-8 ขวบนะคะไม่เป็นไรค่ะมาที่เรื่องนี้กันดีกว่านะคะบุปผาเหนือบัลลังก์ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆเลยแล้วก็ชีวิตของพระเอกของพวกเราก็โคตรน่าสงสารเลยเนาะแต่ว่าก็ดีเนาะที่มาแก้ไขได้ด้วยความช่วยเหลือแล้วก็การแนะนำของนางเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่นี้นะคะเรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แหมใกล้จะจบปลายปีนี้อยู่แล้วนะคะเดือนธันวาคม 2024 ค่ะก็มีเรื่องนี้ซึ่งทาง Tencent Video ส่งออกมาตุ้มเลยนะคะดีมากเลยค่ะแหม เรียกได้ว่านะคะจะเป็นบทสรุปของซีรีส์แนวจีน costume โบราณเรื่องแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แบบนี้ที่ประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งในปี 2024 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ได้พูดถึงการทำงานอย่างหนักของนางเอกของพวกเราเลยนะคะเพื่อจะปกป้องตัวของนางเองปกป้องครอบครัวแล้วก็ปกป้องชีวิตพระเอกด้วยนั่นเองนะคะไม่ให้ต้องมี โชคชะตาที่มันอเนจอนาถเหมือนกับชีวิตที่แล้วที่นางเคยรู้มาก่อนนั่นเองค่ะเส้นเรื่องนะคะเดินมาดีแล้วก็มีความคล้ายๆนะคะมีเงาๆของเรื่องอื่นๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการถูกบังคับให้ต้องแต่งงานกับคนที่แบบไม่ได้รักมาก่อนเลยนะคะแล้วก็การถูกแบบสามีทรยศแล้วก็มีการแบบเสียชีวิตอย่างน่าเสียดายแบบไม่มีใครเห็นค่าไม่มีใครรักจริงอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงชีวิตในอีกชาติหนึ่งที่มีโอกาสนั่นเองแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีเรื่องของการแบบแก้แค้นไหมเรื่องนี้จริงๆแล้วนางเอกของเราไม่ได้ที่จะกลับชาติมาฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาเพื่อจะมาแก้แค้นใครนะคะนางเอกนั้นต้องการจะแบบต้องการให้ชีวิตของตัวเองอ่ะดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องการจะไปแบบแก้แค้นอะไรใครแล้วนะคะต้องการแค่จะให้ชีวิตของตัวเองนั้นดีอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นอิสระนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของนางเอกของพวกเราในเรื่องนี้ก็เลยมันมีความแตกต่างจากในนางเอกเรื่องอื่นๆที่จะโฟกัสในเรื่องของเฮ้ยเกิดมาแล้วมันต้องแก้แค้นสิวะโน่นนี่นั่นนะคะได้แบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นั่นเองค่ะแต่มันจะมีความสับสนวุ่นวายนะคะในส่วนของครอบครัวของนางเอกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสายสัมพันธ์แล้วก็ connection ของตระกูลโตเนี่ยบอกเลยค่ะว่ายุ่งเหยิงไปหมดแต่ว่าในส่วนของละครก็มีการตัดออกไปเยอะนะเพราะว่าเขาไปเน้นใน part ของพระเอกแล้วก็นางเอกมากกว่านะคะว่าพวกเขามีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันแล้วก็มีเรื่องราวของอำนาจแล้วก็การแบบทะเยอทะยานอะไรแบบนี้เข้ามาซึ่งมันจะต้องเกี่ยวพันกับทั้งสองคนนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะตัดในส่วนรายละเอียดของนางเอกของพวกเราเนี่ยออกเยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆแบบมีเวลาเนาะอยากจะแบบอิ่มหนำสำราญกับอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะก็คือไปอ่านนวนิยายต้นฉบับเนาะก็สนุกมากๆเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เอาละค่ะหลังจากที่ในเวอร์ชันละครเกิดใหม่มาแล้วนะคะก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยนางเอกของเรานั้นควบคุมได้บางอย่างแต่ก็ส่วนใหญ่ที่มันเป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศก็ยังควบคุมไม่ได้นะคะก็จะมีเพื่อนๆหลายคนที่หวานก็ไปอ่านมาไม่ว่าจะเป็นบน TikTok นะคะ TikTok หรือว่าจะเป็นบนแบบ แฟนเพจ Facebook ที่เขาพูดกันถึงเรื่องนี้ก็จะไปด่านางเอกกันใหญ่เลยไหนว่าฉลาดไงทำไมไม่เห็นแก้ได้เลยอะไรอย่างนี้ทำไมไม่จัดการเนาะไอ้ลุงห้าไปก่อนเลยไอ้ลุงโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเราเข้าใจโครงเรื่องมันนิดหนึ่งเพื่อนๆก็จะไม่ไปด่านางเอกขนาดนี้นางเอกนั้นเป็นแบบแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเองนะคะที่มีโอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แล้วก็ตัวของนางเอกนั้นอยากจะมีชีวิตที่ดีไม่ได้มาเพื่อจะมาแก้แค้นใครนะคะคือดังนั้นแล้วมันก็เลยไม่จำเป็นต้องไปพุ่งโฟกัสไปที่ว่าลุงห้านี่เป็นคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นมันก็โอ้โหนางเอกจะไปฆ่าลุงของตัวเองเดี๋ยวใจเย็นๆนิดนึงคงไม่ใช่แบบนั้น <laughs> มันคงไม่ใช่แนวนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะในละครน่ะบอกเลยว่าจะเน้นให้นางเอกนั้นช่วยพระเอกแล้วก็พระเอกกับนางเอกก็ไปด้วยกันเรื่อยๆจับมือกันไปนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราจะได้ดูแล้วก็มีความวิดวาดนะคะชื่นใจชื่นใจอะไรไปอย่างนี้แหละค่ะสำหรับเนาะโครงสร้างของเรื่องก็จะอยู่ในสังคมของคนชั้นสูงอะไรอย่างนี้นะคะอย่างน้อยก็ตระกูลขุนนางแล้วก็การเวียนว่ายอยู่ในแบบวังวนของอำนาจถ้าใครมีความทะเยอทะยานมากๆหน่อยก็จะเห็นว่าวิธีการที่ใช้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่นะคะเทาก็เอาดำก็เอาขอให้แค่ตัวเองนั้นได้ขึ้นสู่อำนาจอันนี้ก็เหมือนกับท่านลุงห้าโตของนางเอกของพวกเรานะคะโตห้าโตห้า ตัวละครมันเยอะนะคะบางทีต้องเรียกสั้นๆเพื่อให้เพื่อนๆนั้นสามารถจะนึกได้ว่ามันคือตัวละครตัวไหนนะนะคะส่วนสำหรับดอกนะคะตัว จิ๋วฉงจื่อเนี่ยก็เป็นชื่อดอกไม้ป่าที่แบบจริงๆแล้วไม่ค่อยมีคนนิยมแต่ว่าเป็นดอกไม้ป่าที่มีความทนทานมากเลยนะคะสามารถจะทนขึ้นออกมาบานออกมาได้โดยที่ไม่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะหิมะตกหรือว่าร้อนมากหรืออะไรเงี้ยก็สามารถจะเจริญเติบโตได้นะคะซึ่งณจุดนี้เหมือนกับเขาจะเปรียบเทียบกับชีวิตของนางเอกของพวกเราอะไรประมาณนี้แหละค่ะก็คือต้องทนทานนะคะทนทานถึกนั่นเอง <laughs> ณจุดนี้นะคะก็เป็นคุณย่าเนาะในนิยายต้นฉบับจะเป็นคุณย่าที่ท่านย่าเนี่ยจะเป็นผู้ที่แบบพูดถึงดอกอันเนี้ยในช่วงแรกๆนะคะเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้โตเจ้านั้นแบบไม่มีจิตใจที่เศร้าหมองแล้วก็ติดอยู่แค่ในบ้านน่ะติดอยู่แค่แบบเป็นผู้หญิงที่อยู่ในรั้วบ้านเท่านั้นโดยที่ไม่มองโลกกว้างนะคะก็ต้องขอบคุณท่านย่าด้วยที่แบบให้สติหลานสาวอย่างนี้นะคะก็ถือได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นนวนิยายหวานว่าก็คลาสสิกดีนะแล้วก็มันก็เดาได้แหละว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับท่านที่อ่านนวนิยายมาเยอะๆก็เดาได้ส่วนท่านที่ดูซีรีส์มาเยอะๆเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยพวกเราก็เดาได้เช่นเดียวกันยกเว้นตอนจบ <laughs> ตอนจบไม่รู้ว่าฝ่ายผลิตเขาจะเอายังไงกับพวกเรานะคะก็มีความเก่งๆกลัวๆแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเข้าใจว่าจะจบดี happy นะคะเพราะว่าพระเอกของพวกเราอย่างคุณหลี่อินลุยนี่เขาก็รอดมาทุกเรื่องนะเอาจริงไม่มีเรื่องไหนที่เขาแบบจะมาตายรัวๆหรือว่าจะมาเรื่องนี้ก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ไม่หรอกแต่ว่าอย่างที่พวกเรารู้กันพระเอกเนี่ยโดนพิษทั้งสองชาตินะแต่ว่าในชาติที่สองเนี่ยพระเอกรอดนะคะซึ่งในนวนิยายต้นฉบับบอกแล้วว่าฮ่องเต้เป็นผู้เลือกที่จะตุยไปเองเพราะว่าฮ่องเต้คิดถึงเพื่อนของเขาก็คือติ้งกัวกงคิดถึงมากเลยจะไปแล้วนะคะแล้วก็การช่วยเหลือชีวิตนะคะของพระเอกก็คือเขามองเห็นพระเอกอะเป็นติ้งกัวกงเพื่อนรักของเขานั่นเองคือเห็นความเป็นติ้งกัวกงในตัวของพระเอกนั่นเองนะคะเขาก็เลยแบบ มันถึงเวลาแล้ว แล้วก็ฮ่องเต้จริงๆเป็นคนน่าสงสารนะเพื่อนๆอย่าไปเกลียดท่าน ท่านนั้นอยู่ห้อมล้อมด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดนะคะ ตัวเองก็โดนพิษเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีสภาพที่ป่วยหนักขนาดนี้นะคะ อ่อนแออ่อนแอลงทุกวันทุกวัน แต่ก็ต้องทำงานแล้วก็ต้องสร้างรากฐานเอาไว้ให้กับรัชทายาทซึ่งเป็นลูกชายที่ท่านเลือกที่จะให้เป็นองค์จักรพรรดิองค์ต่อไปนะคะอ้าวละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ปีหน้าน่าจะมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยล่ะค่ะที่จะมาในแนวของฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ให้พวกเราได้ดูกันนะคะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้ดีและเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ